นี่ไปชุมพรอยู่สามหัวลาก
สามหัวลาก
ครับก็มีอยู่สองหมื่นสองหมื่นห้า สอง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 หมื่น ห้าพันลำ
เอาเอาเราเราเขาเรา ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่ อ่าตรงนี้เขาเรียกบ้านคลองรัง บ้านคลองรังเนาะอำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีวันนี้เรามาอยู่ในแปลงที่เขากำลังตัดไผ่รวกในขออนุญาตอันนี้ออกนะห่างๆกัน เรากลัวเรื่องโควิดกันแต่เราก็ห่างๆกันมาตามงานของคุณอำนาจโน่นบกไม้บกมือหน่อยคุณอำนาจโน่นนะอำนาจไผ่เมืองจันทร์อำนาจไผ่เมืองจันทร์มาเจอกันอีกแล้วอีกคลิปหนึ่ง ตอนนี้มาตัดไผ่อะไรนี่
ให้ลวก
อ๋อนี่อ่ะ
เออเนื้อหนา เหมาะสำหรับปอกปากหอย
อ๋อ ปักหอย
ครับ
อ่าปักหอย
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ส่งที่ไหนครับ
ตัวนี้ไปชุมพรอยู่สามหัวลาก
สามหัวลาก
ครับก็มีอยู่สองหมื่นสองหมื่นห้า สอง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 หมื่น ห้าพันลำ
เอาเอาเราเราเขาเราเกะกะเขาเขากำลังทำงานโอ้อันนี้มีขีแล้วนี่
ก็ตายขี่แล้วครับ
นี่นี่ตายขีนี่เห็นกระตาเลยตายขี
ออกดอกแล้ว
อ่าตายขีคือออกดอกแล้วมันงอกมั้งไหมเนี่ยหรือไม่เจองอกเลย
มันจะมีมันจะมีอมงอกข้างนอกแต่เขาไถที่ตลอดมันจะออก
อ๋อโอเคโอเคนี่คืออ่าเอาอย่างนี้เราจะสัมภาษณ์ว่าอันนี้ส่งเพื่อไปประโยชน์ทำอะไรนะปักหลักหอยเหรอ
เอาหอยครับลงหอยลงทะเล
อ๋อปักหอยลงทะเล
ครับ
ปักหลักหอยลงทะเลที่ชุมพรนะ
ครับ
อ่าสั่งมาสามหัวลากหนึ่งหัวลากนี่ใส่ได้กี่ลำ
ผมทำไม้เบอร์นี้ใส่อยู่ประมาณหกพันสาม
อ่า หกพันสามร้อยต่อหนึ่งหัวลาก
ครับ
หัวลากนี่มันยาวขนาดไหนให้ความรู้ผมหน่อย
สิบสองเมตร
ความหนึ่งหนึ่งหัวลากนี่นะ
ครับ
หัวลากนี่คือไม่มีแม่กับลูกใช่ไหมมีอันเดียวยาวๆอย่างเดียว
อันเดียวยาวครับ
อ๋อแล้วเราไปขึ้นยังไงอ่ะ
ฮะก็เอามารวมกันแบบเราต้องทอยออกไปรวมทีเดียวหัวล่างเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อนี่ก็คือใช้ปิกอัพถอยมั้ย
ครับยามก็หกล้อหรือสิบล้อ ออกไปข้างนอก
อะไรนี้ไปขึ้นที่ไหนเนี่ยเวลาจะส่งอ่ะขึ้นที่ไหนขึ้นที่บ้านหรือว่าขึ้นแถวนี้
อ๋อขึ้นไปข้างหน้าข้างหน้าเลยครับ
อ๋อส่งแถวนี้เลย
ครับ
อ่าเรียกว่าเมื่อกี้ฟังใหม่ทิ้งผมจำไม่แม่นหนึ่งหัวลากคือหกพันสามร้อย
ครับ
อ่ะก็แสดงว่าจำได้ไม่ใช่ว่าไม่จำนะหนึ่งหัวลากหกพันสามร้อยลำ
ครับ
เราไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าขนส่งใช่ไหม
ครับไม่เกี่ยว
คือเจ้าของคน
ก็เอาเกี่ยวครับเกี่ยว
ฮะ
คือไอ้ค่าค่าขนส่งอยู่ผมหมดเลย
เอาเลยอย่างนี้ไปชุมพรแถวไหน
ครับ พอตัวอำเภออำเภอเมืองเลย
อย่างนี้เราคิดค่าขนส่งเท่าไหร่
ก็เป็นรถบริษัทหัวลากบริษัทก็มีอยู่สองหมื่น
สองหมื่นนะ
ครับ
ใส่ได้หกพันสามร้อยก็ตีคร่าวๆคือสามบาทต่อลำ
ครับ
โดยประมาณนะไม่ถึงดีแต่ตีผมตีคร่าวๆกันสามบาทต่อลำ
ครับ
อ่าอันนี้กระซิบนิดนึงไปส่งเท่าไหร่
ก็อยู่สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกสเปคไม้อะขอขอรูปอ่าสเปคก่อนยาวขนาดไหนความยาว
ก็ไซส์หกเมตรกับเจ็ดเมตรเที่ยวนี้เพราะว่าแปดเมตรเรามันน้ำหนักเยอะ
อ๋อ เหรอ
ถ้าไม้ใหญ่น้ำหนักเยอะ
นี่หกหกเมตร
ครับยังไม่ได้แต่งก็แต่งตัวนี้
กับเจ็ดเมตรอันนี้ไม้นี่ถ้าดูความยาวอย่างนี้ก่อนผมดูไม้ไม่เป็นอย่างนี้คือยาวเท่าไหร่
ประมาณหกเมตรครับ
อันนี้หกเมตรนะ
ปลายยังไม่ได้แต่ง
อ๋อปลายยังไม่แต่งต้องมาตัดใหม่ให้เสมอกันเป๊ะ
ครับ ครับ
ใช้เลื่อย
ครับ
อ๋อใช้เลื่อยแต่หัวนี่เขาจะแล้วหนึ่งมัดมัดมัดนี่กี่ลำครับ
ห้าครับห้าลำ
ห้าลำอ๋อห้าลำไม้นี่เขาก็คัดถ้าความโตอย่างนี้เราจะเรียกไงสมมติสมมติผมอยากจะซื้อลุงอำนาจนี่แหละ
มัดห้าลำ ครับ
ซื้อเนี่ยผมเป็นเจ้าของกระชังปลากระชังอะไรเขาเขาเรียกอะไรไม้อย่างงี้เวลาเราจะเรียกซื้อ
ครับ ไม้ใช้หกเมตร ใช้ไม้ประมาณนิ้วครับนิ้วนิดๆไม้นี่ก็นิ้วนิดๆมันจะมีเบอร์ของมันอยู่
อ๋อ ฮะ อ๋อไม้นิ้วหนึ่ง มีเบอร์เวลาลุงขายเราจะเรียกยังไงอะไม้หกเมตร
ครับ หกเมตรอย่างนี้
อ๋อ
บางคนก็ไอ้
ไม้หกเมตร
บางคนก็เรียกเอาไอ้ ไอ้สามวาแต่ผมมันมันสามคือไม้โบราณเขาเรียกสามวาแต่ผมเรียกไม้หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรง่ายจำง่ายแล้วก็วัดง่าย
อ่า อ่าไม้หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรอ่าโอเค
ไม้ใช้หกเมตร ใช้ไม้ประมาณนิ้วครับนิ้วนิดๆไม้นี่ก็นิ้วนิดๆมันจะมีเบอร์ของมันอยู่
อ๋อ ฮะ อ๋อไม้นิ้วหนึ่ง มีเบอร์เวลาลุงขายเราจะเรียกยังไงอะไม้หกเมตร
ครับ หกเมตรอย่างนี้
อ๋อ
บางคนก็ไอ้
ไม้หกเมตร
บางคนก็เรียกเอาไอ้ ไอ้สามวาแต่ผมมันมันสามคือไม้โบราณเขาเรียกสามวาแต่ผมเรียกไม้หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรง่ายจำง่ายแล้วก็วัดง่าย
อ่า อ่าไม้หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรอ่าโอเคอ่าสิบห้านี่คืออ่าหกเมตร
ครับ
เจ็ดเมตรก็อาจจะสิบหก
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมอ้าวไปดูที่ไอ้ตรงนี้ตรงนี้นี่หกเมตรแล้วเจ็ดเมตรอ่ะ
เจ็ดไม้ไม้เบอร์
โอ้โหนี่
หกเมตร
อ๋อเจ็ดเมตร
ไม้มันก็จะไม้มันก็อยู่คนละเบอร์อยู่
พอๆกันแล้วนี่แต่ความยาวอันนี้จะใหญ่กว่านิดนึง
ใหญ่กว่านิดนึง
ใหญ่กว่านิดนึงที่ผมดูนะใหญ่กว่านิดนึง
ถ้าเจ็ดเมตรไม้ไม่ได้เจ็ดเมตรก็ทำได้เจ็ดเมตรแต่เราจะไปทำแปดไม่ได้เพราะว่าปลายมันเรียว
แล้ว โอเคโอเค ปลายมันเรียวอ่าทีนี้เวลาปลายเราจะมองยังไงว่าเราจะได้เป็นเจ็ดหรือแปดเราดูความโตเหรอ
ให้ ให้มันไม่ขาดเหรียญห้าเหรียญสิบครับ
อ๋อเขามีเหรียญโอเคเข้าใจแล้ว
เออเปรียบเทียบกันคือไม่ให้ขาดเหรียญห้าเหรียญสิบ
เหรียญห้าก็ได้เหรียญสิบก็ได้
เอออย่างขาดนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้อ๋อผมจะได้รู้เผื่อเกิดไปไปแข่งกับลุงอำนาจซะหน่อยแต่ผมท้อไปรอแล้วถ้าเกิดจะแข่งกับแกเนี่ย
ครับ อืม
<laughs> ไม่มันหากินทั้งคนละหากินดีกว่าทีนี้ทีนี้อ่านี่นี่พื้นที่ตรงนี้นี่อธิบายหน่อยที่นี่เขาปลูกมากี่ปีนะพอรู้ไหมเนี่ย
ผมว่าน่าจะมันมันไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดสิบปีแล้วมั้งจนตายจนแก่
สิบ ห้าผมนึกว่าสิบปี
ปูตั้งแต่ยังไม่มีถนนหนทางนั่นแหละ
โอ้โห แต่นี้มันออกขีแล้วแสดงว่ามันเก่ามากแล้วนะ
ออกตายขีแล้วครับ ถ้าเราจะเอาตัวนี
อ่ะอ่ะ
้ไอเอา เอาลำนี้เอาเอาไม้ที่มันตายขีเนี่ย
อ่ะ
ไปไปทำเอาดินไปทำ
อ่ะ
ก็ไม่ได้นะ
มันหมดอายุมาแล้ว
มันมันไปทำปุ๊บออกขีเหมือนเดิมถึงถึงเอาไม้ตัวนี้ไปไม้อ่อน
อ่านี่เห็นไหม นี่ทำไมนี่นี่นี่คุณอำนาจให้ความรู้แล้วว่า
นี่คือตายขีคือคือหมดอายุของเขาแล้วเนี่ย
ถ้าไผ่ อ่ะ
ไม้ในแปลงนี้จะเอาหน่อไปทำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย คือถ้าเราจะเริ่มต้องเริ่มจากเม็ดเท่านั้น
จากเม็ดตัวนั้น
ทีนี้อยากจะหาดูสักต้นหนึ่งนะมันจะขึ้นมั้งไหมเนาะนี่
อันนี้ นี่ครับมีมีอยู่
ผมจะเดินดูว่ามันจะขึ้นสักต้นหนึ่งไหมดีใจเย้
เออนี่
ทำท่าดีใจให้มันเลยตื่นเต้นหน่อยนี่ครับนี่คือเม็ดใหม่แล้วนะอันนี้ไม่ได้ใครปลูกนะนี่คือเวลาเราจะเอาทำพันธุ์เนี่ยเราก็เล่นอย่างนี้เลยนี่ครับเห็นยัง
เออ นี่
ขึ้นมาแล้วนี่นี่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ว่าเขาปลูกใหม่นะนี่คือไม้จากขีหรือไม้จากเม็ดแต่ถ้าจะให้ดีนะถ้าลุงอำนาจเจอโทรกิ้งก้างบอกผมหน่อยถ้าเจอด่างๆนะผมให้ต้นละบาท
ครับ
ผมเอาไปขายได้ต้นละหมื่น
ครับ
<laughs> ดีใจไหม
งานนี้ตัดแถวยาวตามนี่นะครับ
เออนี่นี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วดูการทำงานของเขานี่นี่นี่แล้วลูกน้องนี่ให้ลำละเท่าไหร่สองบาท
ก็
บาทหนึ่ง
สามกับสี่ครับ
อ๋อลำหนึ่งลูกน้องตัดสามกับสี่แต่ว่าคือคือขั้นตอนเหมือนเดิมคืออ่าต้องขึ้นให้เราด้วย
ขึ้นละขึ้นพร้อม
ขึ้นพร้อมอ๋อได้เท่าไหร่เนี่ยลูกน้องเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ
ไม้ดีๆอันนี้อันนี้ไม้มันมันมันไม่ได้มันมันมันแทงยากคือไม่ใช่ลวกลวกบ้านเรา
อ่า อ่า
ไม่ใช่ลวกหินถ้าลวกบ้านเราลวกสะแก้วนะมันแทงง่ายอันนี้ค่อนข้างแทงยากไม้มันตายเยอะ
อ่า อ่ามันแห้ง
มันแห้ง
มันต้องเลือก
อืมต้องเลือก
ไม่ได้มาก
ถ้าไม้ธรรมดาคือคืออย่างแปลงไม่ลวกอย่างอื่นอ่ะ
อ่า
วันละสองลำสองเออสองร้อยลำมี
สองร้อยลำ สองร้อยลำก็หกร้อยเจ็ดร้อยบาท
ครับ
แต่นี่อาจจะไม่ถึง อ่าโอเคโอเค
ก็เฉลี่ยแล้วได้ไอ้มันตัดอยู่ห้าเสียม
อ่า
ตอนนี้ห้าเสียมก็วันละพันมีวันละพันลำได้
ก็ตีว่าคนละสองร้อย
เออทีวันสองร้อย
สองร้อยก็สามแล้วก็หกร้อยบาท
หกร้อยบาทหกร้อยบาท
อ่ะทีนี้อยากจะเห็นสักนิดนึงอ่ะผมห่างๆห่างๆเขาอ่าแล้วก็ดูดูเสียมก่อนดูอุปกรณ์กันนุ่มไอ้ไอ้เช็คดูหน่อยคมไหมโอ้แบบนั้นนะอ่าแบบนี้น้ำหนักแพะน้ำหนักลึกไอ้น้ำหนักลึกว่ะโอ้ยไปเจ้าทั่วนะน้ำหนักกี่กิโล
สี่โลครับประมาณสี่โล
สี่โลนะอ้าวลองดูวิธีการทำอย่างไร
อันนี้มันจะยากกว่าไม้ลวกหน่อยแข็ง
อ้าวลองดูที่แทงหนึ่งหนึ่งทีสองทีสามทีสามทีก็ออกแล้ว แล้วมันเบียดกันนี่เห็นไหมโอ้โห นี่หัว หัว ตอนนี้กำลังออกขีนะครับที่เรากำลังแทงไม้นี่นะแสดงว่าไม้ออกขีเนี่ยเราก็ได้เหมือนกันนะไม่ถึงขนาดว่าทิ้งทั้งหมดแต่เราก็จะได้เม็ดใหม่นะ เม็ดใหม่เราก็มาเลือกเอามาคัดเอาไปปลูกต่ออ่านี่ครับแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ทำยังไงต่ออีก ลาก แล้วเขามีมีดอะไรลิข้างท้ายอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยที่อุปกรณ์อยากจะเห็นหน่อยเผื่อไปแข่งกับตามหน้าซะหน่อยที่เนี่ยแต่ผมต้องไปหาคนอ้าวมาทีนี้ก็ทำยังไงต่อฟูดเอาลบคุณลบ ขวดมาโน่น ขวดมาโน่นอ๋อ แบบนี้เลยแล้วหนุ่มนี่จะรู้ได้ไงว่าความยาวเท่าไหร่เดี๋ยวดู
เอาครับ
กะเอานะอ๋อเดี๋ยวเขาไปวัดอีกทีนึงพูดง่ายนะเดี๋ยวไปวัดทีหลัง ประมาณนั้นเขากะไว้ก่อนอ่านี่คือหนึ่งลำแล้ว อ๋อง่ายง่ายเนาะ โอ้ยอย่างนี้วันหนึ่งผมว่าถ้าเก่งๆห้าร้อยลำก็ได้มั้งถึงไหม
ได้ ทำมายืนดี
ดีดีๆนะ โอ้โหได้ดีเว้ย อ่า คนบ้านเรามันน่าจะเก่งแบบนี้นะบ้านเราทีนี้อยากจะรู้หน่อยสมมติผมเป็นเกษตรกรปลูกไผ่รวกเนี่ย
ครับ
มันไปได้ไหม
ไปได้หมดครับ
ไปได้นะ
ไปได้
รายรายได้ก็ยังพอไหวนะ
ไหวได้มันไอ้ไม้ลวกมันจะออกหน่อดีเหมือนกันออกหน่อเยอะเหมือนกัน
เลอ
ถ้าเราขับเราแต่งไม้ลวกนี่
อ่า
ทุกวันนี้มันไปสามสุ่ม
อ่าไปสามสุ่ม
เออไปค้างตัวค้างแตงไปลงทะเลได้
ไปได้หมดเลย
ไปได้เหมือนกันครับ
อ่าอ้าวเปรียบเทียบนิดนึงระหว่างไผ่เลี้ยงกับไผ่รวก ถ้าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อะไรดีกว่ากัน
ไม้ลวกก็ดีนะครับไม้ลวก
อ้าวไผ่ลวกก็ดีเหรอ
เออก็ดีแต่ไม้เลี้ยงเขามาอันดับหนึ่งอยู่แล้วอย่าไปยุ่ง
เลอ ไผ่เลี้ยงมันดีกว่าอยู่แล้ว
เอออย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อคือมันดีอยู่แล้ว
ถ้าถ้าเราเรามีพันธุ์ไม้ลวกอ่ะเราก็ปลูกไม้ลวกได้เพราะหน่อออกเยอะ
อ่า อ่า
ถ้าเราแต่งออกหน่อหน่อดี
อ่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเราทำทั้งสองกันสองพันเลยเนี่ยดีไหมหรือว่ายังไง
ก็ดีครับก็ดี
มันก็คือไปคนละตลาดกัน
มันไปคนละตลาดไปได้กันหมดกันครับไม้ไปได้หมด
ไปได้หมดเนาะ
ครับไปได้หมดเลย
ก็เลือกกันถ้าเกิดเรามีพื้นที่เยอะๆก็ปลูกไป
อืม ครับ
นะแต่ว่าเราเริ่มปลูกก็ให้ ให้เห็นปัญหาแล้วนะให้เริ่มมาจากเม็ดใหม่
เออเนี่ย อืมเม่นใหม่
ให้เริ่มเม็ดใหม่ก็ไปหาแหล่งที่เขาเชื่อถือได้นะอย่าไปมั่วๆเพราะว่าคุณอำนาจบอกแล้วถ้าอย่าไปเอาตรงนี้ไปปลูกนี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ครับ
ปลูกไม่ได้แล้วนะ
อืม
ต้องให้รู้เพราะว่าออกมาหน่อยมันก็ออกขีแล้วเนาะ
ครับ
อ่าผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยผมเคยซื้อเม็ดแต่ไม่เคยเห็นดอกจริงจังมาเห็นนี่ดีใจใหญ่โดดเข้าใส่เลยโอ้เยอะแยะ
แล้ว เอ่อพี่อำนาจซื้อจากเกษตรกรลำเท่าไหร่คะเนี่ย
เออเออเออ
ก็อยู่ไม้เพราะว่าไม้ถ้าไม้เบอร์ใหญ่
อ่า
มันแล้วแต่เบอร์นั้นนี่ผมตัดไปแล้วสี่ปีหรือสี่ปีผมเข้าใหม่ที่นี่มันเป็นดอกผมนึกว่ามันจะมีลำลำไม่เห็นอีกแต่นั้นมันมีมีแต่ไม้ไอ้ไซส์หกเมตรกับเจ็ดเมตรผมมาซื้ออยู่สามถึงสี่บาท
อ่า อ่าไม่ใช่คือถ้าสมมติมันอ้วนมันใหญ่ก็แพงกว่านี้ใช่หรือไม่
อ่า แพงกว่านี้ครับสู้สู้ถึงสิบบาท
อ่า
ทำทำไมเราทิ้งช่วงถึงสี่ปีล่ะพี่
อ๋อสู้ถึงสิบบาท
ก็มัน มันโควิดด้วยเรามาเดินทางมามาไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ข้ามเขตข้ามจังหวัด
อืม โอเคโอเคโอ้โหนี่แปลงนี้นี่ต้องใส่หลายร้อยไร่มั้งเนี่ยนะ
ครับ ประมาณสามร้อยไร่
โอ้โห ผมผมขายที่แล้ว <laughs> ฮะเพราะว่าขายที่แล้วเนี่ยอ่ะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่อำนาจเดี๋ยวบอกฝากอีกทีนึงเผื่อบางคนไม่ได้ดูคลิปเดิมฝากเบอร์โทรหน่อยแล้วกิจการของพี่อำนาจหน่อยโฆษณาหน่อยว่าพี่อำนาจมีอะไรขายบ้างเอาว่าเบอร์โทรด้วย อ่ะ
ก็ มีไม้ไผ่ครับมีไม้ไผ่อยู่ไม้เลี้ยงไม้ลวกไม้ซางหม่นอยู่ในมือตอนนี้
อ่า อ่า
เออถ้าใครอยากได้ก็ โทรหาผม
เอาไปใช้อารมณ์อะไรเอาไปใช้ประโยชน์อะไรที่พูดถึงอ่ะเช่นไปลงทะเลไปค้ำลำไยค้ำทุเรียนอย่างนี้ใช่ไหม
สุ ฮะ อืม ครับครับ
อ่าอ่ามีมีหมดเลยนะ
ครับ
บอกเบอร์อีกทีหนึ่งเผื่อคนไม่ได้ดูคลิปเดิม
ก็ ศูนย์เก้าสองแปดแปดหกแปดศูนย์หกเจ็ดครับ
อ่าโอเครับส่งทั่วไทยนะนี่ขนาดไปยันไปยันชุมพรยังมีเลย ไปไกลๆนี่ชุมพรมั้งหรือมีไกลกว่านี้ก็อีก
นี่ก็จะไปนราธิวาส
โอ้
เที่ยวให้ครับ
ไม่น่าไปเที่ยวจังเลยนะราธิวาส
แต่ไม่ได้ไปแล้วครับมีแต่รถ
<laughs> รถจะไปแต่แกไม่ไปนะอยู่อย่างนี้อย่างเดียวโอ้โห
ล่อง รถล่องเอา เออ
อันนู้นเห็นไหมนะนะทีมงานเขาถ่ายรถได้เนาะ
ครับขายได้
ถ่ายได้นู่นนะเขาเขียนว่าทีมงานคนคุยใหญ่ไผ่เมืองจันทร์อยู่นู้นนะเดี๋ยวไปถ่ายอีกทีหนึ่งอ้าววันนี้ลุงกลมจบคลิปแค่นี้ครับขอบพระคุณนะคร
แล้วผมมาเลือกเอาตัวนี้ ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บขอบพระคุณครับ
อยู่แล้วครับทีมงานเรา <coughs> สายใต้ ไปแล้วครับออกเดินทางแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ